สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคในการดูแลรักษาหลุมสิวด้วยการใช้เลเซอร์นวัตกรรมล่าสุดคือ MultiMode Picosecond Laser มาฝากกันครับผม picosecond laser ในจุดเด่นของเขาคือว่าจะเป็นนวัตกรรมเลเซอร์ล่าสุดที่มีการปล่อยพลังงานเลเซอร์ลงมาในช่วงเวลาที่สั้นนะครับช่วงเวลาที่ปล่อยเลเซอร์เนี่ยเขาจะเรียก pulse width นะครับผมเป็นหลัก picosecond laser นะครับดังนั้นพลังงานของเขาเนี่ยจะลงมาได้เขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือว่าเข้มข้นที่สุด density ของมันจะสูงสุดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยจะช่วยในการดูแลรักษาแผลเป็นหลุมสิว แผลเป็นต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับนอกจากนี้จุดเด่นอันที่ 2 คือ picosecond laser เนี่ยยังมีหลายโหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 1064 532 755 ความยาวคลื่นของเขานะครับนอกจากนี้ก็จะคือจะเป็นพวกหัวซูม หัว deep focus นะครับแล้วก็เป็นหัว glow toning ต่างๆ ซึ่ง ดังนั้นเนี่ยเทคนิคเนี่ยจะสามารถใช้ได้เยอะมากเลย ตั้งแต่หัวที่เป็นซูมเนี่ยจะลงกระตุ้นคอลลาเจนชั้นลึกใช่ไหมครับ หัวที่เป็น fractional picosecond laser เนี่ยเราก็จะใช้ ในการที่ทำให้เกิด laser induced optical breakdown ทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยการใช้เทคนิคของหมอเนี่ยหมอจะแนะนำว่าหมอจะใช้หลายอย่างเลย เพื่อแล้วก็ กระตุ้นคอลลาเจนด้วย MLA Fractional Picosecond Laser แล้วก็ตามด้วย Deep Focus หลุมลึกอะไรประมาณนี้นะครับ จะมีเทคนิคหลายอย่างเลย Picosecond Laser ก็เป็นตัวที่ตอบสนองได้ผลดีนะครับ ผมใช้ เป็นหลักๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็คือสามารถรักษาควบคู่กับวิธีอื่น เช่น การตัดผ่าตัดหลุมสิวตัดพังผืด Multi Level Fill Cannula Subcision หรือว่าการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้น การใช้ Rejuran PN อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้ผลดี หลังทำอาจจะมีหน้าแดงนิดนึงนะครับผมหมอแนะนำประคบเย็นเยอะๆ ทาครีมกันแดดนะครับทามอยเจอไรเซอร์บำรุงหลบแดดหน่อยนะครับผมผลการรักษาก็จะได้ผล ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผม คลิปเต็มสามารถดูได้ที่ YouTube หมอรุจชวนคุยนะครับหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ สวัสดีครับ
Barely breathing tonight. Barely breathing tonight. Barely breathing tonight. You're so distant. It's getting hard to see your face. You don't listen to a single thing I say. So indifferent, but it feels like that could change. I think you're slowly coming around. Now I'm barely breathing and my chest is heating up. 'Cause I get this feeling when you're near me, and I know it's like finding freedom, casting demons from my soul. And I know there's a reason for why Barely breathing tonight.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 